ตั้งใจ
อ๋อ
เลยนะคะพี่แบร์
เออจะเป็นเซอร์ไพรส์ครับผม พักหนึ่งหาตั๋วไม่ได้ครับ <laughs> เลยต้อง ขอตั๋วจากน้องกับคุณแม่แม่ปลา
ค่ะ
ก็เลยไม่เซอร์ไพรส์เลย
แต่เราก็แบบร้องได้เต้นได้ในเพลงนั้น
ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบซ้อมเพลงอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะเราก็พอที่จะรู้อะไรเงี้ย
มีไปซ้อมให้ดูบ้างไหม
ก็มีเห็นในคลิปเขาก็เปิดคลิปให้เราดูอะไรเงี้ยครับผม
แต่ข้างเวทีก็คือโยกแบบให้กำลังใจเต็มที่
ก็เราก็ enjoy จริงจริงๆไม่ใช่แค่แบบตอน part ของน้องแต่ว่าทั้งคอนเสิร์ตก็สนุกมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบพอเป็นของน้องเราก็แบบเหมือนกับเราก็ดีใจที่เราได้ดูอะไรเงี้ยครับคือปกติเราเป็นแต่คนที่อยู่บนเวทีวันนึงเรามาอยู่ข้างล่างแล้วมันรู้สึกแบบมันรู้สึกอิ่มเหมือนกันนะครับเวลาที่ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วก็ แฟนคลับรอบๆก็แบบเป็นกันเองด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ดีใจที่ได้ไป
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ทำไมหวานกันมากเลยฮะน้องไปทำงานก็แบบไปรับอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันเป็นเวลาที่แบบเราเริ่มว่างด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็เทให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
คืออยากได้ใช้ชีวิตใช้ในการดูแลกันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ประมาณนึงครับคือถ้าสมมติว่าเราว่างแต่เขาไม่ว่างบางทีเราก็ไปหาเขาที่ทำงานอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่ว่าจะยังไงบางทีเราก็ไปเที่ยวของเราไป เดินเล่นเดินอะไรของเราก็มีบ้างอะไรเงี้ย
เวลาว่างส่วนใหญ่ให้น้องหมดเลย
ก็ประมาณหนึ่งใช่ครับใช่
คิดถึงไหมคะพี่แบร์คิดถึงอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นด้วยแหละครับเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้เจอเราก็อยากที่จะให้เขาถ้าเวลาเขาเหนื่อยเขาทำงานเราก็ไปให้กำลังใจเขา เห็นหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความสุขกันแล้วอะไรเงี้ย
ก็เลยมีช็อตที่เราไปอ้อนเหมือนแบบมีภาพพี่แบร์
อ๋อตอนนั้นน่ะอยู่ในงานแล้วทีนี้มันเป็นช่วงพักเฉยๆฮะแล้วก็พอดีช่างภาพเขาถ่ายเก็บไว้ถูกจังหวะพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลย
เขินไหมคะคือแบบพอในช็อตนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอ้อนน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่เขินแต่ว่า เราเป็นคนลงเองด้วยอะไรเงี้ยเราก็มองว่ามันน่ารักดีอะไรเงี้ย
จริงๆเป็นคนติดแฟนขนาดไหน
ยิ่งมุ้งมิ้ง
เรียกว่าเป็นคนติดแฟนใช่ไหม
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผมขอบคุณ ก็เราถ้าเรามีเวลาเราก็คงอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
ความรักมันล้นทะลักหรือว่าไง
ผมว่ามันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เลยต้องบอกรักทุกวันใช่ไหมครับ
อย่างที่เราบอกว่าบอกรักกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
บอกรักมากกว่าสู้ๆ
ใช่ผมบอกปกติ
บอกยังไงคะ
ทุกวันเลย
โอ้โห ญาญ่าได้เปล่าคะ
แต่เหมือนแม่
สมมติว่าเป็นญาญ่าได้ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
วันละกี่รอบคะ
ก็บอกเรื่อยๆถ้ามีโอกาสก็บอกอะไรเงี้ย
คือเป็นคนไม่ได้เขินที่จะแบบแสดงความรักต่อกันใช่ไหม
ไม่เขินจนกระทั่งพวกพี่ถามนี่แหละ
แม่แต่เห็นให้สัมภาษณ์บอกว่าคิดถึงเรื่องงานแต่งแล้วต้องให้สมเกียรติ
อ๋อ ก็มันก็ธรรมดานะเราก็ต้องมองแบบมองฝันๆอะไรไว้ บ้างอะไรเงี้ยมันก็คงต้องมีเข้ามาบ้างแหละเวลาที่เราแบบ ชีวิตเรามันถึงจุดๆหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยชีวิตคู่อะเนาะแต่ว่าเราก็อยากจะทำให้ทุกอย่างมัน perfect ที่สุดสำหรับเขา ตอนนี้ทุกอย่างก็คงเป็นเรื่องของเวลานะฮะกับจังหวะมากกว่า
ตอนนี้คือยังไงทำการบ้านไว้ก่อนเหรอฮะเก็บเล็บไว้ก่อนเหรอ
จริงๆมี
ก็มีคิดไว้อะไรประมาณนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปคุยกับ ที่บ้านเขาใช่ไหมถ้าจะถึงวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เพื่อให้มันแบบ มันเป็นความเหมาะสมได้สากลด้วย
อันนี้เราคิดร่วมกันแล้วหรือว่าในส่วนของเราวางแผน
เอาคิดไปเอง คิดไปเองทั้งนั้น
คือยังไม่ได้คุยกับน้องย่าเหรอเคยคุยกันเรื่องนี้ไหมคุยขำๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เชิงคงขำๆมากกว่าไม่เคยพูดจริงจังเลยไม่เคยพูดจริงจังไม่ ได้แบบคือไม่ใช่ว่าไม่จริงจังนะแต่ว่าไม่ได้แบบ take it serious มากตอนนี้อะไรเงี้ยฮะ
อย่างพอข่าวไปเงี้ยผู้ใหญ่เขาถามไหมว่าแบบ
คือเหมือนเรารู้สึก
ไม่
จริงๆเหรออะไรเงี้ย
มีถามไม่มีแบบเมื่อไหร่ไม่มีคาดคั้นไม่มีอะไรเลย ก็แล้วแต่เด็กๆมันก็สมัยนี้แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเด็กๆว่าจะไปทิศทางไหน ไม่ได้มีซีเรียสแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นจริงๆนะเป็นเรื่องตามโหราศาสตร์หรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยที่น่าจะต้องมีบ้างเพื่อความเหมาะสมความ
แต่เรามองไหมคะว่าแบบอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
มงคล
ไม่เกินกี่ปี
ไม่ได้เร่งนะครับไม่ได้เร่งแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มันนานจนเกินไปอันเนี้ย มันบวกกับยิ่งโควิดยิ่งอะไรด้วยใช่ไหมฮะงานมันก็ย่นกลับมาอีกใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาโฟกัสที่งานมากกว่าตอนนี้ประมาณนั้น แต่เชื่อถึงผมไม่ได้พูดอะไรมากแต่ว่าระหว่างผมกับเขาก็จะรู้กันดีว่าเราอยู่ประมาณไหนอะไรเงี้ย
แล้วอย่างรูปที่น้องญาญ่าค่ะได้โพสต์เห็นไหมคะน้องอุ้มน้องของ
อ๋อ ที่มีคนไปไดคัทใช่ใช่ใช่น่ารักดีครับน่ารักดี
เจมี่เหรอคะ ค่ะเห็นแล้วมันทำให้เราอยากมี
แต่เดี๋ยวถ้าเราได้มีลูกหน้าตาอย่างนั้นเราก็คงจะเนาะไม่ให้ใครจับเลยแบบว่า
ลูก
ตัวเองเรายังแบบเฮ้ยมือเราสะอาดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเนาะต้องเป็นห่วงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ว่าจะ ถ้าสมมติเรามีว่าจะเป็นแบบไหนเราก็ยินดีรับไปอยู่แล้ว
เคยเห็นภาพตัวเองเป็นคุณพ่อไหมคะ
เออ อืมก็คงต้องเป็นงานที่เราต้องมั่นใจแล้วว่า เราจะมี เด็กคนหนึ่งเราจะมีลูกอะไรเงี้ยเราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าเราจะทำหน้าที่นี้ได้ดีพอหรือเปล่า
แต่เราชอบลูกสาวเหรอ
ลึกๆครับลึกๆอยากได้ลูกสาว
แล้วน้องย่าอยาก
นี่เรามาคุยกันตรงนี้เนี่ย เรามาถึงขั้นนี้ได้ไงเนี่ย คุยเรื่องงานดีกว่าไหม
ไม่แต่งานแต่งเราบอกว่าจะให้เขาแบบไม่ลืมต้องจำอะไรอย่างงี้คือยังไงนะ
ฮะ
moment คืออะไรที่ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้
อ้าว ถ้าพี่แป๊ะเซอร์ไพรส์แฟนพี่แป๊ะจะทำยังไงทำให้เขาแบบว่ามีความสุขใช่ไหมล่ะ
เออ
เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แต่พี่ไม่มีแฟนพี่ไม่ get แต่ถ้าณเดชน์คือต้องยังไงต้องยังไงตอนนี้วางแผนไว้คร่าวๆว่ามันต้องยังไง
แล้วก็คิดไว้อ่ะแบบเพ้อไปอย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยฮะ
อ่า
สุดท้ายแล้ว ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยเพราะโควิดมาแล้ว
ก็รอดูไปก่อน
รอดูไปก่อนรอดูไปก่อน
ไม่มีเซอร์ไพรส์หรอ
ฮะ
ไม่มีเซอร์ไพรส์หรอ
ยังไม่ใช่แบบว่าเร็วๆนี้ฮะไม่ใช่ ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
ไอ้คนหล่อลวง ทุกโรง มาฝากหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากเป็นพระเอกร้อยล้านไหมคะ
สาธุ
หวังไหมคะ
อยากให้ทุกคนไปขำกันอยากให้ทุกคนไปฮา นักแสดงทุกคนนะทีมงานแบบบททุกอย่างนี่ฮามากๆเลยแล้วก็มันด้วยแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำ mission แผนการหลอกลวงนึกว่าหนังฮอลลีวูดนะฮะ ไอ้คนหล่อลวง3 ธันวาคมนี้รับรองฮาทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนและฮาจริงๆด้วยไม่ได้โม้
เหมาโรงไปดูกับน้องเลยไหมคะพี่ณเดชน์เหมาโรงให้น้องด้วยไหมคะ
ฮะ เหมาโรงน่าจะใช้หลายตังค์ เชิญญาญ่าไปดูกาล่าดีกว่า บัตรเพสฟรี
เผื่อแบบว่าให้แฟนคลับไงแฟนคลับ
แฟนคลับผมได้ข่าวว่าเหมาโรงกันแล้ว ขอบคุณครับ ครับ
ส่วนญาญ่ากาล่าเนาะ
ญาญ่าก็ เดี๋ยวนัดไปอีกที